เพื่อนๆมื้อนี้ยายผายสิพาเพื่อนๆมาเสียหญ้าสวนครัวหลังบ้านค่ะ เพราะว่าเบิ่งบักพริกบักพริกค่ะ บักพริกบ่มีหน่วยพี่น้อง นี่ค่ะ มันหมูบลงเบิดสิไปอันฝังเหงามันขึ้นก็พี่น้องเบิ่งมันล่มแล้วนี่ละนาดอยู่พุ่นเพียฝนตกหลายเนาะค่ะเนาะจ้ะล่มแล้วนี่ละนาดพี่น้องเอ้ยค่ะเบิ่งมันหมูบลงเบิดพี่น้องเมื่อมันหนักใบ มันหนักใบค่ะ มันหมูบลง โอ้ตาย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 หมูบลงเบิดสิเอาก้อนดินถมเหงามันก้อนพี่น้องก้อนดินถมเหงามันไว้เนาะเพิ่นลมแต่ว่าหน่วยบ่ทันได้เป็นดอกท่านได้เห็นหน่วยแต่ใบถมเหงามันไว้ก้อนมันลมฝนตกหลายกะนักใบลมเบิดยินถมเหงามันเหยียบไว้เนาะฝนดีโพดพี่น้องเอ้ยฝนดีหลายปีนี่เบิ่งบักพริกบ่มีหน่วยพี่น้องนี่ตะใบนักบัดนี้ก็ล่มลงเบิดลองไม้มาค้ำก้อนค่อยสิได้เนี่ยพี่น้องต้องเอาไม้มาค้ำให้มันเอาหาไม้มาค้ำเอาก็สิอยู่เหยียบได้ก็บ่อยู่พี่น้องฟังใบได้ก็บ่อยู่พุ่นน่ะกำลังเป็นหน่วยอยู่ต้องสิหาไม้มาค้ำเอานี่โอ้ยลมแล้วนี่ละนาดพี่น้องลมตั้งลมตั้งฝนเนาะพี่ก็ลมเบิดหาไม้มาค้ำมันก็สิอยู่ให้ล่มแล้วเนี่ยละนะต้นบักพริก โอ้ย เขียกะล้ม บักพริกกะล้มพี่น้อง ฝังไว้ได้กะบ่อยู่คือเก่า ล้มคือเก่า ว้าย ล้มละเนระนาดเบิด สิอยู่บ่เนี่ย หาไม้มาค้ำเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค้ำบ่อยู่ มันฝังบ่อยู่ก็ต้องเอาไม้มาค้ำเอา โอ้ย เหลียกระต่ายไปอีกแล้วพี่น้อง แล้วฝน ตั้งแต่ใต้พุ่นน่ะ เหลียกระต่ายมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกอย่างเดียว มีแต่สิตกบนก็ได้พี่น้องเอ้ย เก่าก็บ่ทันได้หว่าน ผู้ลางคนก็ได้ ทันได้หว่านฮอดข้าว มีแต่น้ำ จั่งใดสิได้หว่านเป็น โอ้ย มีแต่สิตก มื้อใดก็มีแต่สิตก ดกหญ้าก้อนหัวโพด เออ ยกหญ้าก่อนพี่น้อง ยกหญ้าสวนครัว สวนครัวหลังบ้าน ยกหญ้าก่อน กับบ่ดกมันก็หกนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ดกออกก่อน ดกง่ายดี ฝนตกมาแล้วมันก็ดกง่าย บ่เสียยากดอก ดกเอา มันดกง่ายอยู่ ฝนตกทุกมื้อมันเลยดกได้ คันซั่นก็ได้เสียเอา ถ้าฝนบ่ตกก็คือดินแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เสียเอา ดินมันโลม ก็เลยดกได้ นี่ค่ะ ดกหญ้าสวนหลังบ้านจ้า ออกจากบักพริกบักพาย นี่ค่ะ หญ้าหลายหลาย ดกออกก่อนจ้า หญ้าดกง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย มาดกหญ้าซอยเนี่ยพี่น้อง นะคะ ดกง่ายง่าย ฝนตกดูมันก็เลยดกง่าย แต่บ่ดกออกมันก็หกเนาะ มันหกพี่น้องเอ้ย หก หกหลาย แล้วก็ต้องดกออก นี่ค่ะ โอ้ย นี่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  ต้นผักโขม ต้นผักโขม ต้นหญ้าแพทย์ หญ้าทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้อง ดกออกก็มันสิหก คันเฮาบ่ดก เฮาดกออกซุมื้อมันก็ยังหกอยู่คือเก่า เนี่ยฝนตกดีเนาะพี่น้อง ฝนตกดีหลาย ฝนก็ได้ ดีโพด เออ ดกง่ายที่บาด เออ เออ หญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย หก เอ้ย บวกพุงไง จักสิยังบ่ยังดอก บักฮุ่งก็ได้ เปีย ฝนตกรู้อะไรก็เปีย บวกบักฮุ่งก็ได้ เปียเบิด ตั้งปูนกับมันป้า บักพริก พริกบ่งามพี่น้องเบิ่ง บักพริกก็บ่งาม บ่งามค่ะ แล้วเบิ่งเฮ็ดยากหลาย บักพริกบ่เฮ็ดยากแต่ปีนี้แม่นละเบิ่ง เป็นกดกูดเป็นบ่มีหน่วยบ่ดก บ่เป็นหน่วยให้ ปลูกแล้วกูดได้4 เดือน5 เดือนแล้วยังว่าเป็นหน่วยอยู่เนี่ย ปลูกพริก
มีผู้ใดได้กินก็สิแซ่บแน่ถูกปากแน่แหม ลีลา
เออ แหล่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝน เออ เออ แหล่ใกล้ตายมาแล้ว โจกโจกมาอีกวันนี้ละ เออ ไป ฮ้อนฮ้อนพี่น้องก็เอาหลายคนสิตก เอาไปเอามาฝนก็ตกอีกเด้อนี่ น้องโคตร
อ่านไปให้ยิงกัน
ตกได้ตกดีฝนก็ได้ โอ้ ก็เห็นฝนดีพี่น้องเอ้ยฝนดีครับปีนี้ บ่ขยักขยายบ้านเขาก็บ่ได้บ้าน ไถก็บ่ได้ไถหมด ลูกงา เออ ลูกยา ออกจากสวน ลูกยา
เหยียบลงจมเพื่อนแล้วนะมาล้าง นั่นไปล้างน้ำมันไป ล้างน้ำมันไปตักน้ำล้างเด้อ บ่มันตักน้ำล้างตักน้ำล้าง
เอ้ย ห่อนได้ จ้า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  ห่อนพุ่มเอ้ยห่อน เอาไปเอามากับฝนตกอีกเด้ เดี๋ยวก็ว่ามีหน่วย พริกก็ว่ามีหน่วยงามหลายก็ว่ามีหน่วยคือเก่า ต้นมันดกโพดหน่วยต้นหลายโพด บ่มีหน่วยบักพริกก็ได้
โอ้กับเขาเก่าเหรอมันเจ้าเฮ็ดเอาเหลือ แต่ว่าเฮ็ดเพิ่ม หมูมันหมูส้ม 300ของเราไม่ จริงวะ บูดแล้วอะ กะเอาบ่ได้เหลือติ ทำไมมันเศร้าอย่างนี้ มันเป็นแล้ว
โอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย เว้ย คลิปนี้ขอลาเพื่อนๆ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ มาดกหญ้าสวนหลังบ้านพี่น้อง มาดกหญ้าออกจากให้ดอกพริกเนาะค่ะเนาะ ดกหญ้าออกจากพริกค่ะ มันละงามค่ะ มันลม ฝนตกมันลม ลมหลายก็ลมเบิดลาดฟาดพี่น้อง หน่วยก็บ่เป็นดอก มีแต่ใบค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆ ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย